วิโรจน์ฝากถึงเศรษฐาเป็นนายกครั้งแรก มีสมาธิอย่าว้าวุ่น ปกรณ์วุฒิยันก้าวไกลอภิปรายนโยบายล้วนไม่มีซักฟอกคุณสมบัติรมต.ด้านวิโรจน์ฝากบอกเศรษฐาเป็นนายกครั้งแรกทีนี้ก็เลยว้าวุ่นเลยเอาสบายๆ เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่รัฐสภานายปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุล สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะประธานวิป สสพรรคก้าวไกลและนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลกล่าวภายหลังการประชุมวิปสามฝ่ายถึงวันแถลงนโยบายของรัฐบาลในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กันยายนนี้ว่าผลการประชุมวันนี้เป็นไปได้ด้วยดี ราบรื่นและเป็นบรรยากาศฉันมิตรถึงจะไม่ตรงกับความต้องการของฝ่ายค้านทั้งหมดแต่ถือว่าเป็นการประชุมที่น่าพอใจนายปกรณ์วุฒิกล่าวต่อว่าโดยจะจัดให้แถลงนโยบายและสอบถามสองวันและพยายามไม่ให้เลิกดึกจนเกินไปเนื่องจากในวันที่ สิบสาม กันยายนเป็นวันประชุมคณะรัฐมนตรีเราไม่อยากให้รัฐมนตรีอ่อนเพลียแล้วไปประชุมด้วยความไม่มีประสิทธิภาพโดยสรุปฝ่ายค้านได้เวลา สิบสี่ ชั่วโมง สว ห้า ชั่วโมง สสของพรรคร่วมรัฐบาล ห้า ชั่วโมงและครม.ในการตอบคำถามอีก ห้า ชั่วโมงเมื่อถามว่ามีไม้เด็ดอะไรที่จะมางัดนโยบายของครม.ในเบื้องต้นนายปกรณ์วุฒิกล่าวว่าไม่ใช่ไม้เด็ดอะไรเพราะการแถลงนโยบายเป็นวาระที่สำคัญมากซึ่งเป็นการให้คำสัญญากับประชาชนว่า สี่ ปีหลังจากนี้รัฐบาลชุดนี้จะผลักดันประเทศชาติไปข้างหน้าในด้านต่างๆอย่างไรซึ่งความสำคัญที่พรรคก้าวไกลจะให้คือการสอบถามในเรื่องนโยบายต่างๆการตั้งข้อสงสัยนายปกรณ์วุฒิกล่าวต่อว่ารวมถึงการให้ข้อเสนอและแนะนำการผลักดันนโยบายในข้างหน้าอีกสี่ปีจะเป็นอย่างไรในทิศทางอย่างไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจสังคมการเมืองแน่นอนว่าสิ่งที่เราต้องทำคือการทวงถามคำสัญญาที่พรรคร่วมรัฐบาลได้ให้ไว้ก่อนการเลือกตั้งทั้งนี้ได้มีการเตรียมคนอภิปรายไว้เรียบร้อยแล้วเมื่อถามว่าได้มีการพูดคุยกับพรรคประชาธิปัตย์แล้วหรือไม่นายปกรณ์วุฒิกล่าวว่าเมื่อสักครู่ได้คุยกับนายประมวล พงษ์ถาวราเดช สสประจวบคีรีขันธ์ในฐานะประธานสสพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งได้ข้อตกลงเบื้องต้นคร่าวๆแต่ยังไม่มีการสรุปต้องให้นายประมวลไปคุยกับสสในพรรคก่อนคาดว่าในช่วงบ่ายวันนี้จะมีการพูดคุยกันอีกรอบเมื่อถามว่ามีนโยบายไหนของรัฐบาลที่พรรคก้าวไกลจะเน้นอภิปรายนายปกรณ์วุฒิกล่าวว่าเราให้ความสำคัญของแต่ละเรื่องใกล้เคียงกันหากพูดเรื่องหลักๆคือเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่พรรคแกนนำรัฐบาลให้สัญญาไว้ก่อนเลือกตั้งด้านสังคมมีเรื่องสมรสเท่าเทียมสุราก้าวหน้าการยกเลิกเกณฑ์ทหารนายปกรณ์วุฒิกล่าวต่อว่าส่วนด้านเศรษฐกิจถึงแม้เราจะมีแนวคิดเศรษฐกิจในระยะยาวที่ต่างกันไม่ใช่เรื่องผิดหากพรรคแกนนำรัฐบาลจะดำเนินการนโยบายทางด้านเศรษฐกิจตามแนวคิดที่พรรคเพื่อไทยมีแต่เราต้องทวงถามในรายละเอียดแต่ละนโยบายจะดำเนินอย่างไรและผลในระยะยาวจะเป็นอย่างไรเมื่อถามว่านโยบายดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทที่ถูกจับจ้องนั้นวางใครเป็นผู้อภิปรายนายปกรณ์วุฒิกล่าวว่าเป็นทีมของนางสาวสิริกัญญาตันสกุลสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคก้าวไกล เมื่อถามว่าฝ่ายรัฐบาลระบุว่าไม่ใช่การอภิปรายไม่ไว้วางใจ นายปกรณ์วุฒิกล่าวว่าแน่นอน เห็นจากสมัยพรรคอนาคตใหม่และพรรคก้าวไกล เราไม่ได้จะมาฟาดฟันหรือจะมาอะไรทุกวาระ วาระนโยบายประชาชนจะได้ประโยชน์มาก หากครม.ตอบคำถามของพรรคร่วมฝ่ายค้านได้อย่างชัดเจน ก็จะเป็นการเรียกความเชื่อมั่นของสังคมและประชาชนในการเริ่มต้นรัฐบาล ด้านนายวิโรจน์กล่าวว่าตนเข้าใจว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรมว.คลังเพิ่งเป็นนายกครั้งแรก ทีนี้ก็เลยว้าวุ่นเลย แต่เอาสบายๆ เพราะเป็นการเริ่มต้น เริ่มต้นด้วยความมั่นใจดีกว่า อย่าเริ่มต้นด้วยความกลัว ส่วนที่อาจจะมีการจัดองครักษ์พิทักษ์นายกนั้น ตนคิดว่าจะตั้งทำไม ตอบตรงไปตรงมาก็จบแล้ว ส่วนคาดหวังหรือไม่ว่าครม.จะมานั่งอภิปราย เราต้องคาดหวังอยู่แล้วในฐานะสมาชิกผู้แทนราษฎร หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพรรคเพื่อไทยก็เคยเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านมาก่อน เคยรู้ถึงความบอบช้ำมาโดยตลอดว่ารัฐบาลชุดที่แล้วไม่ให้ความสำคัญกับการตอบคำถาม หวังว่าคงไม่ต้องทวงถามกัน ก็สมานฉันท์นะครับ สมานแปลว่าร่วมกัน ฉันท์แปลว่ากินหรือเปล่า นายวิโรจน์กล่าว เมื่อถามว่านายอดิศรเพียงเกษ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ว่าที่ประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาล วิปรัฐบาล ระบุว่าพรรคก้าวไกลอย่าเพิ่งฮึกเหิมจนเกินไป นายวิโรจน์กล่าวว่า เราก็ตามเนื้อหาอยู่แล้ว ทำไมฝากเยอะ กลัวหรือเปล่า อย่าเพิ่งกลัวเลย นายเศรษฐาเพิ่งจะเป็นนายกครั้งแรก และเพิ่งจะมาร่วมกับลุงด้วย ทีนี้ก็เลยว้าวุ่นเลย อย่าว้าวุ่นนะครับ มีสมาธิดีกว่า เดี๋ยวเจอกันวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้